มีใครรู้บ้างไหมครับว่าทำไม กระดี่ถึงราคาถูกกว่าเหยื่อประเภทอื่นๆ เพราะอะไรอะล่ะ เพราะมันติดตอบ่อยอะสิไอสัตว์ตีเป็นติดตีเป็นติด แฝงนิดเดียวติดแฝงนู่นแฝงนี่ติดขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวติดเดี๋ยวขาดอยู่อย่างนี้เองนะ จริงๆก็ควรเลือกหมายที่จะเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นพวกเหยื่อกระดี่นะครับเพราะฉะนั้นกระดี่มันก็เลยราคาถูกตัวหนึ่งก็ 30-40 บาทมันถูกกว่ากบยางถูกกว่ากบไม้แน่นอนนะครับแล้วมันได้ผล ค่อนข้างดีนะครับมันได้ผลค่อนข้างดีเลยนะสำหรับกระดี่นะครับตัวนี้วันนี้ที่จะมานำเสนอเนี่ยตัวนี้เป็นกระดี่ไก่ชนนะครับไซส์เล็กนะอันนี้เป็นไซส์เล็กนะก็จะมีไซส์ใหญ่ของเขานะครับก็คือเนี่ยไซส์ปกติอันนี้คือไซส์เล็กเห็นไหมความแตกต่างนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะจะประมาณนี้ นะครับมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยกี่สีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9จริงๆมันมีประมาณ10สีนะครับแต่ว่าหยิบมาแค่9สีขอโทษทีนะครับ มันมีอยู่ประมาณทั้งหมด10สีนะ แล้วออเดอร์ที่น้าเบียร์ขายหน้า TikTok เนี่ย1ออเดอร์60 บาทได้2ตัว นะครับ60 บาทได้2ตัวแบบนี้นะอันนี้เป็นกระดี่ไซส์เล็กนะตกได้หมดเลยครับ ช่อนกายกดเขาชะโดอะไรก็ได้นะครับนะตกได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเล็กไปหน่อยสำหรับปลาชะโดนะครับแต่ว่าปลาช่อนปลา กาย หรือแม้แต่ปลาอะไรนะปลาตองปลากระสูบนะครับพวกนี้เล่นได้นะครับนี่ไงช่อนกระสูบกดเขานี่เขาเขียนบอกเลยชะโดมันก็จะเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถามว่ามันตกได้มันเอาไปตกได้ครับแต่มันจะกินหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็แนะนำให้มีติดกล่องไว้ใครสนใจกล่องเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารักมินิมอลนะครับมีฝาปิดมีตัวล็อก2ชั้นแบบนี้นะครับตัวล็อก2ข้างนะฮะเห็นไหมนะครับอันนี้ก็ใบหนึ่งก็แค่เท่าไหร่นะ
55 บาท
55 บาทนะครับ55 บาทนะฮะนะก็ใส่ได้หมดเลยเนี่ยบัตโดอะไรก็ใส่ได้แบบนี้นะกบนี่ ยางตัวใหญ่ปักเปิ๊กใส่ได้หมดนะครับนะมีกล่องเก็บไว้นะก็ดีนะบอกเลยว่าซื้อติดกล่องไว้ครับมีหลายๆตัวซื้อติดกล่องไว้แล้วก็วิธีการเลือก <laughs> ไอ้รถนี่มาอีกแล้ววิธีการเลือกที่เราจะเลือกเล่นนะเล่นพวกหมายก็ดีนะแนะนำนะคลองลอกใหม่ นะครับคลองลอกใหม่หมายโล่งๆหมายที่ไม่รกนะครับหรือบ่อน้ำทั่วไปบ่อที่มันไม่มีอะไรรกเรารู้อยู่แล้วว่าบ่อที่เราจะไปมันรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับบ่อสะอาดๆนิดนึงมันจะได้ไม่ต้องเสียเหยื่อเยอะนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็จัดไปครับ1ออเดอร์2ตัว60 บาทนะครับนะซื้อไม่ถึง150 บาท โดนระวังจะโดนค่าธรรมเนียมการจัดส่งนะครับเพราะฉะนั้นซื้อสินค้าก็ให้มันถึง150 บาทด้วยครับผม
ก็เนี่ยกล่อง55 ก็ดีโอ้โหอันนี้110
กล่อง 55 60 110 บาทก็
บาทเองก็กล่องไปสองกล่อง
กระดี่ไป2ชุดกระดี่120บวกกล่องอีก
55
555ก็เป็น165จบ
จบคุ้มคุ้ม
กระดี่4ตัวคุ้มๆเอากล่องไปด้วยใช้เยอะกระดี่บอกเลยใช้เยอะ